อันนี้ไปลูกอ่ะเอาไปเลยเอาไปเลย มันไอ้นี่ละ
โต๊ะอะไรไม่รู้อ่ะที่สองอ่ะ
สวัสดีจ้า
นี่เอาแบบนี้น้ำเปล่า
ลูกค้านั่งก่อนครับ
อะไรอะสิบเจ็ดป่ะนั่นอ่ะโต๊ะยาวอ่ะ ดูก่อนที่
มาต่อเด้อ
โต๊ะอะไรน้ำเปล่า
ไม่ล้า
โต๊ะอะไรอ่ะ
อะไรนะ
ก่อนไม่ล้าหนึ่ง
แวะก่อนค่ะ กุ้งมังกรไม่ล้าหนึ่งเนาะ ดูแลลูกค้าด้วย บอกในครัวเพิ่มพริกด้วย พี่เอกบอกเพิ่มพริกด้วย
พริกได้ครับผม โต๊ะสี่ครับ
อันนี้ยำกุ้งมังกรใช่ไหมลูก อันนี้กุ้งมังกร พี่คีตกตกกระลุกกุกกุกนั่น
เจ๊
โอ้
ให้หนูเทให้
ดูเนื้อดิ แกะดูเนื้อกุ้งของนะคะ
เฉาก๊วยนมสดฟรีนะครับ มีเฉาก๊วยนมสดนะ
อ้าว ลืมรูดซิปเนาะ ขอโทษ
หมดแล้ว เยอะดี
เออคนเริ่มมาแล้ว
ครับ ครับ น้ำแข็งฟรีนะครับ
ลืมรูดซิป
น้ำอะไรบอกน้องได้เลยครับ
โอ๊ยเขินนะลืมรูดซิปบอก เมื่อกี้คนบอกอีเจมึงลืมรูดซิปลืมรูดซิป <laughs> ลืมรูดซิป ไปลูกไปบางกรเสร็จแล้ว อย่างอื่นต่อเลยลูก มันไม่ลากินนี้ เจ๊ค่ะอยู่ตรงไหนคะจะไปอุดหนุนใครก็ได้พิมพ์ข้อความปักหมุดให้หน่อยค่ะ ใครก็ได้ช่วยเบียร์พิมพ์ข้อความให้หน่อยเบียร์จะปักหมุดได้ไหมคะฟาดฟาดเบลมาเร็วๆแม่คิดถึง เบลเอาเสื้อผ้ามาให้ เจด้วยเสื้อผ้าที่หล่อนไม่ใส่แล้ว อุ้ยแต่ห่า มาให้เจด้วย แซลมอนไม่ล้าใช่ไหมลูก ดูแลลูกค้าด้วยลูกใครเอาขนมจีนใครเอาข้าวเปล่าเด้อดูแลลูกค้าด้วยครับ อย่าทิ้งลูกค้าลูกดูแลลูกค้าก่อน อะไรต่อบอกพี่เบมาลูก ใครก็ได้เรียกพี่โจในอยคุยให้หน่อยลูกค้าสวัสดีจ้านั่งก่อนเลยค่ะลูกค้าลูกค้าหยิบบัตรคิวก่อนเลยนะคะหยิบเมนูดูคิวก่อนเลยจ้า วันนี้จะมาดึกๆกันหน่อยใช่ไหม อยากกินคนยำว่ะ ไปลูกค้าเข้าดูแลลูกค้าด้วย
มาแล้วสอง
มาใหม่อีกหนึ่งคัน
แอปเปิ้ลเขียวกุ้งสดปลาร้า
อะไรนะ
แอปเปิ้ลเขียวกุ้งสดปลาร้า
โต๊ะไหนแอปเปิลเขียวกุ้งสดโต๊ะไหน
โต๊ะที่ห้าค่ะ
โต๊ะที่ห้าลูกค้าจ๋าโต๊ะที่ห้าไหนวะ แอปเปิลเขียวกุ้งสดเนี่ย มันต้องลวกนะ แอปเป็นกุ้งลวกหรือกุ้งสดๆเลยแอปเปิลเขียวเนี่ย สะดุ้งหน่อยไหม มันจะได้เข้ากันลูกค้าโอเครู้เรื่อง ยำแอปเปิลเขียวกุ้งเก้ยกึ่งว่ะกึ่ง ล้างก่อนเลยจ้าลูกค้าจ๋า
แต่อันนี้
เลิศอันนั้นแหละ
ถ้าเผ็ดมีขนมจีนนะ ขนมจีนกินข้าวกับยำดีนะครับ
ใส่ยังไงเหรอลูกจัดจานไปเลยปกติ
มีขนมจีนแก้เผ็ดนะ เมื่อก่อนชื่อร้านอะไรนะขจรเหรอ
ข้าวโคเล็ก
ใช่ไหมแม่ร้านขจรไหมเมื่อก่อน ร้านนี้ชื่อร้านอะไร ขจรเออขจร เออ เจอคนก็เรียกผิดชื่อร้านขจร
เยอะไปนะเออนั่นก็ได้ อย่าให้มันดูเป็นขยะผักเมื่อเราใส่เยอะเกินมันจะกลายเป็นยำขยะลูกมันจะเป็นขยะทันทีเลย
ไม่ใช่
มันจะเป็นขยะทันทีเลย
มันโดนตูดมันโดนต้นผัก
มันจะเป็นขยะด้วย เดี๋ยวให้ดูยำแอปเปิลเขียว เจ๊กิโนโม่หรอเปล่าไฟมันช่วย สวัสดีค่ะ
กุ้งมังกรถูกมากเลยค่ะที่สามร้อยห้าสิบ
อันนี้อันนี้อันนี้มันสดหรือว่ามัน
กุ้งสดค่ะแล้วหนูก็เอามา
ทำมาเลย
เอามาลวกครับผมกุ้งเป็นแล้วมาทำให้มันตายค่ะ
ลวกใช่ค่ะ
ตัวหนึ่งหรือว่า
ตัวหนึ่งเลยค่ะ
ตัวหนึ่งเลยค่ะยำทั้งตัวเลยค่ะ
ที่หนึ่งนะคะ ที่โต๊ะไหน
เจ๊ไม่เอา
ต้องสั่งไหม
ใช่ค่ะต้องสั่งไม่เผ็ดค่ะ
ต้องสั่งนะคะ
เจ๊ไม่เอาใช่ไหม
โอเคเดี๋ยวเบียร์จัดให้เพียงลูกค้ากำกับมาว่าอ๋อไม่ทานเผ็ดนะคะอะไรอย่างนี้แม่ค้าทำให้ครับ ถ้าลูกค้าไม่สั่งแม่ค้าก็จัดรสชาติเด็ดจ้านทางร้านเลย เบียร์ไปตามหาน้องพิมพ์ค่ะอะไรกัน
มีค่ะเริ่มโต๊ะได้เลยค่ะ
เบียร์น้ำมะนาวมีอะไรพร่องไหมครับ
น้ำเชื่อมพี่เอกข้ามไปซื้อเซเว่นเลยก็ได้หรือไปแมคโครแมคโครก็ได้ตอนนี้น้ำเชื่อมเพิ่มเลยน้ำเชื่อมจะหมด เดี๋ยวให้ดูยำแอปเปิลเขียวกุ้งสดน่ากินมาก
เชื่อหมดเซเว่นมีขายใช่ไหม
โอ้ยขอบพระคุณค่ะพี่อุดมรักเดี๋ยวเบียร์ปักหมุดน่ารักมาก
พี่โจ้ไปซื้อน้ำเชื่อมหน่อยครับ
อุ้ยแต่งงาน
ครับ ตัวเท่าไหร่
ขอบคุณนะคะ อันนี้เป็นยำแอปเปิลเขียวค่ะ
วันนี้ก็เป็นอะไร
อืม
อย่าไปเล่าให้ใครเขาฟัง
ทำไมอ่ะ
น้าน้อยน้าน้อยเขาจะเรียกเจ๊กุ๊กอย่าเรียกหนู แตง
อ้าว
แตง
ไม่ทันละเอาไปแล้ว ยำอะไรต่อลูกพูดมาเลย ลูกค้ารอ
แพงไหมนะ
แบงไม่ลา สวัสดีแปดร้อยกว่าคนด้วยจ้า ชูรสเพิ่มด้วย
ไว้ฟรีนะ
ติดตามเพจตั้งแต่เจ๊เขาอยู่
ตัว
ประจวบแล้ว
ตั้งแต่สมัยบ้าๆใช่ไหม
ใช่ ไม่คิดเลยนะว่าจะมาเปิดแถวนี้เนี่ย
อ๋อ นี่อยู่นี่แล้วครับลูกค้า
เมื่อวานเพื่อนก็มาก่อนหน้านั้นก็
เจ๊เบียร์จะอยู่ที่นี่นานหรือว่าจะอยู่แป๊บเดียวหรือว่าอยู่นานขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าจะมากินหรือเปล่า ถ้าลูกค้าไม่มากินแม่แม่ค้าก็อยู่ไม่ได้แล้ว ไปแล้วจ้า
พอดีพี่เขาถามเมื่อวานก่อนนั้นลองมากิน เมื่อวานเพื่อนมากิน
เป็นยังไงบ้างเพื่อนมากินแล้วเป็นไงบ้างคะ
เขาก็บอกว่าโอเคเขาเขานัดเมื่อวานแต่ฝนตกมาไม่ได้ก็เลยได้มาวันนี้ก่อน
อ๋อ คือร้านเบียร์จะเป็นรสรสชาติจัดจ้านนะคะ ลูกค้าขา เป็นแบบรสชาติแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง
พอดีลองเขาบอกว่ารถเธอเลยเธอต้องไปลองชิม
ขอบพระคุณมากเลย
ขอบคุณครับ
มาต่อเลย
ยอมไม่ล้า
ยอมไหมล่ะ
เพราะว่าหมูยอแข็งแรง
อืม
ตึงโป๊ะ
ไม่ล่ะ อืมตึงตึงโป๊ะ ใครช่วยตอบก่อนก็ได้นะคะ ช่วยกันตอบหน่อยเนาะเบียร์ไม่ว่างนะคะ ใครที่พอจะว่างพิมพ์ช่วยตอบหน่อยได้ไหมคะ ช่วยหน่อยเนาะ ช่วยหนูหน่อย ใครรักเจเบียร์ก็ช่วยตอบหน่อยเร็ว สวัสดีค่ะ ป้าไปชลบุรีอุดหนุน เอฟ ซี มันป้าผม จ้า อะไรต่อเร็ว มาต่อเลย ลมไหมล่ะ อยากไปกินยำหอยแครงอีกอีเจสวัสดีครับ
กุ้งตัวหนึ่งลวกด้วย
ชิ
หมูยอบวกไข่เค็ม
อ่ะฮะทำไข่เค็มไปเลย ไอเวทวิวิร้อยเดียว ขอบพระคุณทุกคนที่ช่วยตอบให้นะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะ บางทีอ่านไม่ทันทำงานเนาะอุ้ยแต่หา ขอบพระคุณด้วยค่ะ มีคนตอบแทนแล้วในคอมเมนต์พวกพี่ๆเขาช่วยตอบให้
ว่า
แบบอยู่ตรงไหนเปิดกี่โมง
อะไร พอเขารู้หมดแล้ว
เขารู้หมดแล้วเขาช่วยกันตอบเนี่ย
เรา เราลงข้อมูลให้หมดแล้ว
อ่าทีนี้เขาช่วยตอบคนถามก็ช่วยตอบ
เอาชิมิจิไหม
เอาเอาเห็ดมาเพิ่มพี่เอก เอาเห็ดเพิ่ม
ชิมิจิ
คิดเงินลูกค้าด้วยลูก ขอบพระคุณทุกคนที่ช่วยตอบให้นะคะขอบสวัสดีเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดคนด้วยค่ะ ไม่มีอะไรกันทำกันใช่ไหมคะนั่งมานั่งดูไลฟ์สดกันในเจ็ดร้อยกว่าคนน่ะ เสร็จแล้วค่ะของลูกค้าโต๊ะนี้ แซลมอนเพิ่มด้วยจ้า ดูลูกค้าด้วยลูกคนไหนเอาทาน ไอจานยำหมดแล้วขออนุญาตเก็บจานเลยลูกจะได้ไม่รกโต๊ะเขาเผื่อเขาจะได้สั่งใหม่ นั่นน่ะเห็นไหมลูก พี่เบียร์เห็นว่าจานหมด ขออนุญาตเก็บจาน ขออนุญาตเก็บจานได้ไหมคะ เออ อะไรต่อลูก
กุ้งสดเผ็ดน้อยปลาร้า
กุ้งสดเพชรน้อย อ่ะกุ้งสดโอ้ <laughs> งงหมดแล้วกู จะเอาแซลมอนไปลวกลูกค้าสั่งกุ้งสด สวัสดีค่ะประเทศไทย
กุ้งสดนะคะไม่ต้องลวก
เออ <laughs> มะนาวจ้า เอานี่เทใส่จานลูก คนก่อน
แกงร้าเด้อ
เออ เจนิ่งกว่าเดิมบุคลิกขายเปลี่ยนไปทำให้เราคิดว่าเจดูอึดอัดไม่ไม่อึดอัดเลยสบายมากเบียร์ไม่ชอบตอแหลน่าจะรู้ มันสบายใจมากกว่าไม่มีอะไรต้องกังวลแล้วไม่อึดอัดเพราะเบียร์ได้ปลดปล่อยทุกวัน อะไรลูก น้ำเชื่อม หลังอย่าหาทำนะโอ้โห <laughs> เปล่าจ้าหนูไม่ได้ทำอะไรขนาดนั้น <laughs> ที่พูดมาทั้งหมดอยากให้ปรับปรุงตรงนี้ยังไงยังไงยังไง
เจ๊สั่งปลาร้า
อะไรลูก ทำไมอ่ะ
ไม่ใส่
มานี่ไว้แล้วทำจานใหม่เอาเว้นไว้แล้วทำจานใหม่เลย นี่ไว้ตรงนี้แล้วทำจานใหม่เพื่อใครสั่งไม่เป็นไรไปเลย อุ้ยหี
สวยนะเรื่องนะครับคนสวย
ครับผม อะไรจ้า หมึกล้า หมึกล้าได้แล้วลูก ไปต่อ
ข้าวโพดไข่เค็มปลาร้า
โคตรเค็มล้า จัดจานเลยครับ
แล้วก็แกงนะ
บอกปั่นพริกเพิ่มด้วยในครัว บอกปั่นพริกเพิ่มด้วยเนอะ
แกงล้า
เหนื่อยไหมคะชอบสนุกดี เจ๊อย่าขยับตัวแรงเดี๋ยวแทง <laughs> ลายฉันไม่ได้ท้อง <laughs> แข่งล้ากูงงไปแล้วแข่งล้าเนี่ย กูเกลียด อ้าวอะไรวะนั่นน่ะ
ข้าวโพดไข่เค็มไปยัง
มาไปแล้ว แล้วก็แกงแล้วไปด้วย
มอดล้า
มอนล้ามอนยังมีอยู่ไหมมอนยังมีอยู่ไหม
เอามอดมาหน่อย
เพิ่มมอนด้วยเว้ย
ไปตามตามแซลมอน แล้วกระโดด หกร้อยห้าร้อยไม่เอานะ ลงไว้ตอนนี้เอา คิดถึงวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ แปด ไม่ใช่ ถึงวันไหน
ไป
วันเก้าถึงวันอาทิตย์
ต่อเลยต่อเลย
ไม่ล้า
อ่ะ
ลงไม่ล้า ตั้งแต่วันที่เก้าถึงวันนี้นะ ถึงวันอาทิตย์ค่ะ เก้าถึงวันอาทิตย์ก็พันห้า นี่วันที่สิบสามนะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบพระคุณมากครับ มาเลยต่อ กุ้งมังกรใช่ป่ะ
เดี๋ยวจะผัดให้ เดี๋ยว
เนื้อที่หัวมันเยอะมากเลยนะ
บอยบอย พรุ่งนี้ยูจะไปส่งแม่แต่เช้าเหรอหรือยังไง
ตื่นทำไมอะนัดมาไว้แล้ว
ต้องไปทำเรื่องรถอะ
ฮะ
ไปทำเรื่องรถอะ ยี่ ไม่ เราได้ข้าวไปยัง เอาข้าวมาด้วย
ก็ต้องรีบตื่นรีบไป งั้นก็ต้องออกเช้าเลย
เขาต้องไปด้วย
แล้วไปไปซื้อของ
ไม่ใช่ไม่เอาด้วย ค่ากัน เราก็ส่ง ถ้าไม่ได้เขาก็จะซื้อของไว้คืนนี้
อะไรนะ ไปอะไรนะไปส่งของคืนนี้
ไปซื้อของ ไว้คืนนี้
ก็ไม่เปิดจริงเลย จะไปจาก ละแวกนี้
บ้าบอต้องออกแต่เช้าหกโมงก็ต้อง
ไม่หมายถึงว่าเดินทางไปจากชลบุรีหมายถึงไปจันทบุรี
แบตหมดแค่นี้นะ